เนี่ยครับขัดเป็นเงี้ย กล้องไม้ใกล้เลยครับเนี่ยฮะ ครับขัดเป็นก้นหอยไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ขัดไปเรื่อยครับ ไม่ต้องกลัวกัดสีครับ ออกแรงไปเลยครับเนี่ยฮะไม่กัดไม่กินเนื้อสีแน่นอนครับน้ำยาตัวนี้ครับ ไม่มีส่วนผสมของรับบิ้งหรือว่าเป็นตัวขัดสีที่ว่าแรงๆนะครับ รถใหม่ๆใช้ได้รถเก่าที่ผ่านมาสองปีสามปีสี่ปีใช้ได้นะครับนะครับ หลังจากที่เราเคลือบด้วยตัวนี้ไปแล้วนะครับปรับสภาพด้วยตัวนี้ไปแล้วนะครับนะฮะ ตามด้วยตัวนี้ครับ นะฮะเหมือนเดิมครับ คลาสสิก X นะฮะ เซรามิกเคลือบแก้วนะครับฉีดเข้าไปเลยครับ นะครับหลังจากที่เราฉีดด้วยตัวนี้ไปแล้วนะครับ ใช้ผ้าลูบออกได้เลยครับ นะฮะ รถที่ว่าจอดไว้เป็นปีสองปีสามปีนะฮะ จอดตากแดดนานๆนะครับสีมันด้านสีมันตายนะครับ นะฮะนี่ฮะใสขึ้นมานะครับลักษณะเลยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เป็นไงครับ ใสเลยครับใบขึ้นมาเลยครับสองตัวนี้เอาอยู่ครับ คลาสสิก X ใช้ดีบอกต่อนะครับ